เฮ้ย ลืมไปเช้าแล้ววันนี้เปิดเทอมวันแรก เพื่อน เพื่อนที่รอเราแล้วอ่ะโอ๊ยตายแล้วลืมไปได้ไงเนี่ย หืมอย่างนี้ฉันต้องรีบไปแต่งตัวแล้ว ไม่ใช่สิไปอาบน้ำก่อน รีบนะ ต้องอาบน้ำต้องอาบเร็วๆหน่อย นี่มัน แปดโมงเช้าแล้วเหรอเนี่ย เขาเตรียมตัวเคารพธงชาติกันแล้วเนี่ย ใช่ชุดเนี่ย ใช่แหละ ดีนะ วันนี้ฉันเนี่ย มัดผมตั้งแต่ตื่น เฮ้ยผมฉันไม่ปลิวเลย รีบไปหาเพื่อนดีกว่า เพื่อนก็ไม่ปลุกเลย ตามมาเร็วๆอย่า เฮ้ยเพื่อน อืม วันนี้เดี๋ยวฉันเอารถมานะ ดีแค่ไหนแล้วที่แม่ฉันน่ะซื้อรถมาให้ฉัน เร็วๆเถอะนะ เฮ้ยเธอนั่นแหละ โอ้โหรถตู้หมดเลย เพื่อนไม่ลงมาฉันลงไปก่อนแล้วแหละ ไปเร็วๆกระโปรงจะแตะตูดแล้วเนี่ย ไปเร็วๆครูใหญ่จะว่าแกไหมเนี่ย หืม ไม่มัดผมมาซะด้วย เฮ้ย นักเรียนลงมาแล้วตรวจทรงผมสิ เฮ้ยนักเรียน ใครเรียกน่ะ ครูใหญ่นั่นแหละ นี่ ทำไมไม่รัดผมมานักเรียน ชื่อชื่ออะไรนะคนเนี้ยเพื่อนใช่ไหม นามิจังค่ะ ทำไมไม่รัดผมมา จะจะพอดีหนังยางที่บ้านหนูหมดนะคะและอีกอย่างหนึ่ง เออหนูเพิ่งสระผมค่ะ อ๋อยังไม่เป็นไรเออ สวัสดีค่ะคุณครูอ่าว่าไง บ๊ายบายค่ะคุณครูเดี๋ยวหนูไปเรียนกันนะโอ้ไปเร็วๆด้วยแหละ เฮ้ย เฮ้ย ฉันยังไม่สบายอยู่ อะไรของครูเขาน่ะครูเขาไม่สบายเหรอ ฉันยังไม่รู้เลย ก็ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะเธอ ครูเขาไม่สบายหรือเปล่า อืมแต่ช่างมันเถอะ ฉันลืมหยิบกระเป๋ามาเดี๋ยวฉันไปซื้อให้ นี่ฉันลืมไปว่า แม่ฉันน่ะให้กระเป๋ามาสองใบ เดินเดินเร็วๆเลย เฮ้ยเพื่อนเขามาเกือบจะครบหมดแล้วอะ โอ้นักเรียนทำไมมาช้าอย่างเงี้ย ขอโทษค่ะครู พอดีหนู เอ่อ รอเพื่อนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งหนูก็ลืมไปด้วยค่ะว่าวันนี้เปิดเทอมวันแรก ไม่เป็นไร ให้โอกาสเป็นสุดท้ายนะพรุ่งนี้ยังมาสายอยู่นะโดนตีแน่ ค่ะคุณครู นี่ไม่ไปเรียนล่ะ แหม เฮ้ย นั่งทานอะไรของฉันเนี่ย โอ้เก็บไม่รอดเลย ฉันไม่อยากมาแล้ว เฮ้ยกว่าจะไปนั่ง เอ้า ครูหายไปไหนแล้วล่ะ โอ้ก็ครูเขาไปจดการบ้านเนี่ยใครจดเสร็จแล้วก็ออกไปเลยนะ ท่านครูคนใหม่มาแล้ววิชา โอ้วันนี้นักเรียนแค่ทุกคนนะ ครูจะให้จดวิชา ภาษาอังกฤษนะ อืมเตรียมเขียนเลยจ้ะสมุดจดเขียนให้ครบด้วยนะจ๊ะ ถ้าผิดแม้แต่คนเดียวได้ไป อยู่ห้องฝ่ายปกครองแน่ จะไปบอกครูเธอ เฮ้ยมันนานจังเลย ใครทำเสร็จแล้วก็ออกไปเลยจ้ะ ครูคะหนูทำเสร็จแล้วค่ะอ๋อออกไปเลย ไปเร็วๆแกฉันทำเสร็จแล้วเว้ย แกลืมกระเป๋าโอ้ย ทำไมโทรไม่ติดเลยเนี่ย โทรไม่รับเลยอ่ะ ตายแล้ว ครูใหญ่มาทำไม ออกไปจากห้องหนูเลยนะ แต่เพื่อนฉันหาย เพื่อนไปไหนมา เอ้ยพอดีฉันไปเข้าห้องน้ำนะจ๊ะปวดฉี่นิดหน่อย ไปนานเชียวนะนี่ งั้น วันนี้เรียนเสร็จ วันนี้เรียนเสร็จแล้ว ไปกินกับข้าวกันเถอะฉันหิวแล้ว แต่ โรงเรียนเนี้ยเขามีน้ำนะ กินไหมล่ะ เออกินก็ได้ จะซื้อก็ได้ โหซื้อเยอะขนาดนี้ไม่เปลืองตังค์เหรอ แม่ฉันน่ะรวยจะตาย โหเป็นเศรษฐีเลยนะ หรอ รวยจังเลยอ่ะ อืม ฉันขอกินทั้งหมดนี้นะ เออฉันให้เธออีกอันนึงก็ได้ เผื่อเธอหิว อ๋อฉันไม่ค่อยหิวน้ำนะจ๊ะเลยกินน้อยหน่อย จ้าเพื่อนรัก เลิกเรียนแล้ว แต่ครูเขายังไม่ได้บอกให้เลิกเรียนเลยนะฮะ อ๋อพอดีเพื่อนเขากำลังจะออกมาครูเพิ่งประกาศ ประกาศประกาศนักเรียนทุกคน คนไหนที่ทำการบ้านเสร็จแล้วกลับบ้านได้วันนี้ครูให้กลับบ้านเร็ว เนี่ยกระดิ่งโรงเรียนเลิกแล้ว แต่วันนี้เดี๋ยวฉันพาไปดูบ้านที่แม่ฉันซื้อให้ นี่ไงบ้านของฉัน โหบ้านเธอสวยจัง โอ้ยทำไมมันสวยจังนี้เนี่ย โหมีเตียงเด็กมีที่นอนด้วย เจ๋งจังเลยอะเธอ โหถ้าเกิดบ้านแม่ฉันนะมีแบบนี้บ้าง คงจะดีเลยสิ อืม ฉันว่าไปหาอะไรกินกันน่ะ ไปว่าแม่ฉันมีบ้านอีกหลังนึง นี่ไงบ้านฉัน โหอีเพื่อนช้าจังเลย ฉันขึ้นไปบ้านคนแรกแหละ เพราะบ้านฉันฉันจำได้ มีเตียงนอนเด็กด้วยอะน่ารักจังเลย โอ้มีที่นั่งด้วย มีครัวด้วย โอ้โห ดีสุดๆแล้วอีเพื่อนมันเข้ามายังเนี่ย ยืนรออยู่นอกประตูทำไม มาเร็วๆเดี๋ยวพาไปกินหมูกระทุ เฮ้ หมูกระทะ เฮ้ ถูกแล้ว แหม เล่นตลกบ่อยนะเนี่ยเธอ นี่ เธอจะซื้ออะไรเหรอ นางวันนี้ เฮ้ย เธอ ฉันพามากินหมูกระทะสักที เธอกินแค่ ไอ้บิงซูถ้วยเล็กๆเนี่ยนะ ก็ฉันไม่ค่อยหิว นี่เอาอะไรที่มันแบบ อร่อยหน่อยสิ เนี่ยอย่างหมูกระทะโอ้ย อันนี้ก็อร่อยนะจ๊ะเธอ เย้ฉันลืมนะจ๊ะว่ามันอร่อย แหม เสียตังค์แปดร้อยไหนบอกเป็นฟาร์มเธอ โอ้ยก็เขาเก็บค่าเข้าชม แล้วจะเป็นฉันเธอก็ต้องโดนเก็บเนี่ย ตามฉันมาได้แล้ว นี่ เธอน่ะ เป็นเพื่อนฉันมานานแล้ว วันนี้อ่ะฉันจะพาไปดู ว่า แม่เธออ่ะ แม่ฉันน่ะ เป็นยังไงบ้าง เธอไม่เคยเห็นแม่ฉันเลย นี่ไงแฟนฉันไหนตอนแรกเธอบอกเธอพามาหาแม่ไง อ๋อพอดีแม่ไม่อยู่นะจ๊ะแม่ไปซื้อของเมื่อกี้ อ๋อไม่เป็นไร นี่แฟนเธอก็ดีแล้ว นี่แฟนเธอมาก็ดีแล้ว ฉันมีเรื่องจะบอกนะ คือฉันน่ะ จะบอกว่าแม่ฉันก็เป็นธุรกิจพันล้านเหมือนกัน แต่ว่าแฟนเธอเนี่ยมี น้องชายด้วยนะ ฮะ น้องชาย จริงๆเหรอ จริงแล้วผมมีน้อง งั้นพรุ่งนี้เธอพาฉันไปหาน้องชายนะ ได้เลย ได้เลย เธอตอบแทนเขาเหรอ ใช่ มีน้องหมา ว้าว เบย หมาเธอชื่ออะไรหรอ หมาคุณชื่ออะไรเหรอคะ หมาผมชื่อ เออชัว เห็ดนะจ๊ะ เจ้าเห็ด เดี๋ยวฉันพาไปดูแมวบ้านฉัน ไงแมวบ้านฉันชื่อเชอรี่ แมวบ้านเธอน่ารักจังเลยอ่ะ วันนี้แม่ฉันไม่อยู่บ้านนอนค้างบ้านเธอหนึ่งคืนได้ไหม ได้สิ เปลี่ยนชุด แล้วเราไปนอนกันเถอะ ฟ้าใกล้จะมืดแล้ว ฉันหลอกเล่นฟ้าไม่มืดหรอก นอนเล่นกันเถอะ นาทีผ่านไป สิบนาทีผ่านไป อ้ายตื่นแล้ว เป็นไงบ้างคะทุกคนละกับละครเรื่อง เมื่อฉัน โรงเรียนของฉันเปิดเทอมวันแรก โรงเรียนของฉันเปิดเทอมวันแรก นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ เมื่อกี้มันขึ้นแบตจะหมดแล้วขอจบละครแค่นี้ก่อนนะ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาถ่ายต่อค่ะ อี พี สองนะ อี พี สองเป็น อี พี ตอนจบแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า